สวัสดีครับ แฟนเพจน้าต๋องติดกล้องนะครับ วันนี้มารีวิวในส่วนของกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์นะครับผมรุ่น S ห้าร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องแบบทรงกระจกส่องหลังนะครับ ก็ได้ทำการติดตั้งเอาไว้แล้วนะครับ ในส่วนของรถยนต์ผมเองนะครับ ผมยังไม่ได้ลอกฟิล์มออกนะครับ ก็ในส่วนของตัวฟิล์มก็จะมีระบุบอกเอาไว้นะครับ ว่าโอเคทัชสกรีนซ้ายขวาได้ ปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ การทัชสกรีนซ้ายขวาคือการปรับแสงนะครับ แล้วก็บอกตำแหน่งของสายชาร์จ micro เอส ดี card แล้วก็สายกล้องบันทึกด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ ปุ่มก็จะมีเหลืออยู่แค่ปุ่มเดียวนะครับ ที่ปุ่มปิดเปิด ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย เจ็ดสิบ ไมล์เขาเคยออกมาเป็นรุ่น Minor ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีปุ่มอยู่บนหน้าจอสามารถกดได้นะครับ แต่ตัวนั้นจะไม่เป็นทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้ผู้ผลิตแจ้งว่าเป็นความละเอียด สาม เค นะครับ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ พิกเซล ส่วนกล้องบันทึกหลังเป็นกล้องความละเอียด Full เอช ดี นะครับ จริงๆคือน่าจะทำเป็น ทู เค ได้แล้วนะครับ โอเค ก็ตัวนี้เป็น ซี พี ยู หรือว่าเป็นเลนส์ตัวใหม่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ที่กล่องบรรจุภัณฑ์เขาจะเขียนระบุเอาไว้ ไซส์หน้าจอเขาจะอยู่ที่ เก้าจุดสามห้า นิ้ว Full Screen ซึ่งคำว่า Full Screen ของเขาคือเต็มหน้าจอนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ กล่องก็จะประมาณแบบนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ มีน้ำหนักอยู่พอสมควร กระจกเป็นกระจก ไอ พี เอส นะครับ ก็จะมีน้ำหนักอยู่พอสมควรนะครับ เขาระบุมาว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า กรัมนะครับ ผมก็จะทำการติดเครื่องนะครับ แล้วก็จะขอเปิดแอร์ เพราะว่าผมนั่งอยู่ในรถแล้วก็ปิดกระจกอยู่นะครับ อ่า ตอนนี้ผมติดเครื่องแล้วนะครับ กล้องก็จะติดสตาร์ทอัพขึ้นมา ผมปิดเพลงก่อนนะครับ อ่า ปิดวิทยุก่อนนะครับ ก็เปิดแอร์ก่อนนะครับ โอเค ผมตั้งค่าในส่วนของการใช้งานเอาไว้เป็นกล้องด้านหลังโชว์เต็มจอแบบนี้นะครับ แล้วก็กล้องหน้าโชว์เป็นจอเล็กเอาไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไป ทำการ รีเซ็ตเป็นค่าโรงงานนะครับ เพื่อจะได้มาดูเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่เราทำการเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค ก็แตะจุด หน้าจอตัวเมนูก็จะขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับ ก็จะมีการตั้งค่าตัวกล้อง ฟังก์ชันการใช้งานบันทึกวิดีโอ การเดินทางอัจฉริยะ การตั้งค่าเสียง การตั้งค่าระบบแบบนี้นะครับ รีเซ็ตอุปกรณ์ อัปเดตระบบ ดาวน์โหลดแอป แล้วก็ about เกี่ยวกับอุปกรณ์ ผมไปที่รีเซ็ตเลยนะครับ ก็จะมีเมนู format การความจำ แล้วก็คืนค่าโรงงานนะครับ ผมก็จะทำการคืนค่าโรงงานให้เรียบร้อย เพื่อที่ว่าเมื่อกล้องติดขึ้นมาก็จะเป็นตัวใหม่เลยนะครับ อ่าตอนนี้ผมรีเซ็ตแล้วนะครับ เดี๋ยวรอกล้องบูตขึ้นมาใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะดึงฟิล์มออกเลยนะครับ เพราะว่าอ่าที่เก็บฟิล์มเอาไว้ให้ดูเนี่ย เพื่อให้เห็นว่าตอนมีฟิล์มอยู่เนี่ย เขาจะมีข้อความเขียนอะไรอยู่บ้างนะครับ เวลาที่เราทำการติดเครื่องขึ้นมาหลังจากเราตั้งค่าใหม่แล้วนะครับ ก็จะให้ทำการเลือกในส่วนของตัวเมนูนะครับ ว่าเราจะใช้เป็นภาษาไทยหรือภาษาอื่นๆนะครับ ผมก็ขออนุญาตใช้ภาษาไทยนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้สันทัดในเรื่องของภาษาอังกฤษอะไรหรอกครับ ต่อมาในส่วนของการตั้งค่าพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีพวงมาลัยด้านซ้ายกับพวงมาลัยด้านขวา ตัวนี้จะสังเกตได้นะครับ ถ้าเราตั้งเป็นพวงมาลัยขับขวาใช่ไหมครับ ตัว นาฬิกาเขาจะไปอยู่ทางซ้ายของจอนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราตั้งทางพวงมาลัยเป็นทางซ้าย ตัวนาฬิกาจะไปอยู่ทางขวาของจอนะครับ เดี๋ยวดูกัน ผมตั้งเป็นพวงมาลัยขวานะครับ เพราะว่ารถผมเป็นพวงมาลัยขวานะครับ ยังไม่มีตังค์ซื้อรถคันขับซ้ายนะครับอ่ะเสร็จปั๊บเขาก็จะบอกว่ากดปุ่มค้างไว้เพื่อเปิดปิดเครื่อง กดเพื่ออ่าเปิดปิดหน้าจอ ซึ่งเรียกว่าปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับ สามารถที่จะปิดแสงก็ได้นะครับ หรือใช้ปิดเปิดตัวกล้องก็ได้นะครับ ต่อมาผมก็ข้ามเลยติ๊กถูกไป เขาสามารถควบคุมได้ด้วยเสียงนะครับ แต่ว่าคำสั่งยังเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ว่าจะถ่ายรูปนะครับ เปิด หน้าจอ หรือว่าโชว์กล้องหน้า หรือว่าล็อกวิดีโอ หรือว่า turn off screen ก็คือปิดแสงหน้าจอนะครับ โชว์ rear camera ก็คือโชว์ภาพจากกล้องหลังขึ้นมาเป็นภาพหน้าจอเต็มนะครับ โอเค ต่อไป อันนี้ก็คือลักษณะของการเรียนรู้นะครับว่าการแนะนำการใช้งานนะครับ ในส่วนของนาฬิกาวันที่นะครับ จะตั้งจากตรงนี้ก็ได้ หรือจะเชื่อมต่อแอปก็ได้นะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อแอปนะครับ ให้นึกถึงแอปที่ใช้ใน อ่า A สองร้อย หรือ A แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ จะเป็นแบบนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมตั้งวันที่ให้เลยนะครับ ปีผมก็จะเลื่อนเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดือนผมก็เลื่อนเป็นเดือนสอง วันนี้วันที่ สิบแปด นะครับ เสียดายที่มันไม่ให้แตะแล้วก็จิ้มพิมพ์นะครับ ขณะนี้เวลานะครับ เดี๋ยวผมดูนาฬิกาเอาข้อมือผมก่อนนะครับ ผมก็จะอยู่ที่ สิบสาม อ่ะ สิบ อ่ะ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ ก็ตั้งเลย เมื่อคืนนี้ผมติดตั้งเสร็จตอนประมาณสี่ทุ่มก็ออกไป อ่าลองเก็บภาพเก็บแสงมาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยทำเป็นคลิปต่อไปนะครับ ก็อันนี้นาฬิกาวันที่ตั้งเสร็จแล้วอ่าการตรวจจับ การชนอะไรต่างๆ พวกนี้ความไวปานกลาง พวกนี้ก็มีการแนะนำมาให้นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น คิว อาร์ code สำหรับดาวน์โหลดแอปนะครับ ก็เริ่มต้นประสบการณ์เริ่มก็คือเริ่มต้นการใช้งานนั่นแหละนะครับ พอเราแตะเข้ามาปั๊บเขาก็จะเป็นแบบนี้คำว่าเชื่อมต่อกับกล้องภายนอกหมายความว่าเป็นกล้องบันทึกจากด้านหลังรถนะครับ สัญลักษณ์ที่เห็นนี่นะครับ ตัวนี้ก็คือกล้องบันทึกหลัง ไมโครโฟนยังถูกปิดอยู่ Parking Mode เปิดแล้วเพราะว่าผมใช้ตัวชุดสายชาร์จเฝ้ารถนะครับ Time Lapse เปิดแล้ว Wi-Fi ยังปิดอยู่นะครับ ส่วนแสงนะครับก็เพิ่มได้ลดได้นะครับ แบบนี้ โดยการสัมผัสหน้าจอนะครับ ต่อมาในส่วนของมุมกล้องนะครับ ก็ เราสามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้เห็นไหมฮะเขาก็จะปรับให้นะครับ ตามตามนิ้วเราเลยนะครับ อ่าผมใช้อยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ จากที่ผมดูนะครับ ตามความสูงของรถผมนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เราไปดูในเมนู ตัวนี้เปิดไมโครโฟนได้เลยนะครับ ถ้าการสลับกล้องก็แตะตัวนี้ อันนี้เป็นกล้องจากด้านหน้ารถของผมนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นพวงมาลัยห้อยอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ อ่า ก็ถือว่า สาม เค ชัดอยู่พอสมควรครับผม ต่อมาเราไปดูในส่วนของอ่าเมนูตัวนี้ที่จะโชว์ในส่วนของกล้องด้านหน้าเป็นจอเล็กให้แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราแตะกลับ เขาก็จะกลับมาเป็นแบบหน้าเล็กหลังใหญ่อ๋อขอโทษครับเป็นอย่างละครึ่งจอนะครับ แล้วก็แตะอีกทีนึงเป็นแบบอ่าด้านหน้าเต็มจอนะครับ แล้วก็แตะกลับมาให้เป็นกล้องหลังได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมาถ้าเป็นตัวนี้จะใช้เล่นเหตุการณ์นะครับ ก็เข้ามายืนยัน เราสามารถดูวิดีโอย้อนหลังจากเมนูนี้ได้นะครับว่าเกิดสมมุติว่า Parking Mode ผมมีวิดีโอไหมอ่าไม่มีวิดีโอนะครับ แสดงว่าอ่าเขาเฝ้ารถอยู่แต่ว่าไม่ได้ มีการสั่นสะเทือนนะครับ ในส่วนของ Time Lapse นะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดู อ่ะไม่มีเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมปิดเอาไว้นะครับ มาดูวิดีโอทั้งหมดนะครับ วิดีโอทั้งหมดจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือสามารถเล่นจากหน้าจอของตัวกล้องเองได้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะ เล่นจากตัวแอปได้ด้วยเช่นเดียวกัน เขาโชว์ให้หมดเลยนะครับ ตัวที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็คือด้านหลังนะครับ นี่นะครับ อ่า ถามว่าชัดไหมก็ชัดดีครับ อ่า อย่างนี้นะครับ วันช่วงวันที่ก็มีให้ครบนะครับ วิดีโออาจจะดูน้อยไป เดี๋ยวผมขอเลื่อนขยับไปเป็นช่วงรถวิ่งนะครับ อ่า อย่างนี้ อ่า อันนี้ผมคุยมาในรถด้วยนะครับ ใช้หูฟังบลูทูธอยู่ขณะขับรถนะครับ ก็จะมองเห็นวิวหน้ารถด้วยเมื่อเช้านี้มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในช่วงกลางคืนเมื่อคืนนี้หน่อย มีไหม อ่า เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ อ่า ไม่เป็นไร ผม format ไปแล้วอันนั้นลองดูจาก อ่า เมื่อตอนฝนตกวันนี้นะครับ นี่นะครับ เมื่อตอนช่วงเช้าฝนตก แล้วก็ อ่า ลองดูด้านหลังบ้างนะครับ วิดีโอจากท้ายรถนะครับ อันนี้เป็นช่วงเวลากลางวันนะครับ ก็วิวประมาณนี้นะครับ ฟิล์มที่อยู่บนตัวเลนส์กล้องด้านหลังนี้ผมเอาออกเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นต้น อ่า หรือตัวนี้ แบบนี้นะครับ บนคลิปวิดีโอก็จะมีคำว่า เจ็ดสิบ ไมล์ แล้วก็มีคำว่า S ห้าร้อย ระบุรุ่นเสร็จสรรพเลยนะครับ โอเค กลับมาที่ตัวหน้า home นะครับ แล้วก็เข้ามาดูในส่วนของเมนูการตั้งค่า การตั้งค่าระบบนะครับ ตัวนี้นะครับ อาจจะมีโหมด Standby เราจะเลือกเปิดตลอดเวลาก็ได้ หรืออยากจะใช้กระจกก็ได้ โดยการปิดหน้าจอหรือตั้งเป็น screen saver นาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาในส่วนของตัว Hotspot Wi-Fi อาจจะขอตั้งตรงนี้ก่อนนะครับ ปิดอัตโนมัติ ผมขอตั้งเป็นไม่ต้องอัตโนมัติ ดับเครื่องแล้วให้เขาปิดเลยทันที การตั้งค่า Hotspot Wi-Fi นะครับ แบบนี้ Hotspot Wi-Fi อ่า ก็ให้เปิด Hotspot Wi-Fi นะครับ ชื่อก็จะมีรหัสผ่านก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตามนี้นะครับ อ่ารหัสนี้กับรหัสเมื่อคืนนี้เป็นคนละรหัสกันนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราคืนค่าโรงงานไปปุ๊บเนี่ย แล้วรหัสมันเปลี่ยนเราก็เข้ามาดูด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะไม่สามารถตั้งหรือเปลี่ยนรหัสเองได้อัตโนมัติ เหมือนอย่างในตัว A ห้าร้อย หรือว่า A แปดร้อย นะครับ ที่สามารถเปลี่ยนเลขรหัสได้นะครับ ก็ต้องคอยดูเอาไว้ในตรงเมนูนี้ได้นะครับ ย้อนออกมา ส่วนเมนูการใช้งานอื่นๆก็ทั่วไปนะครับผมไม่มีอะไรมากในเรื่องของการใช้งานรถพวกนี้นะครับ ก็ค่อนข้างใช้งานง่ายเมนูภาษาไทยนะครับ การเดินทางอัจฉริยะก็จะมีความไวการควบคุมได้ด้วยเสียงอะไรต่างๆ ไม่มีเตือนออกนอกเลนนะครับ ไม่มีเตือนชนรถคันข้างหน้า ไม่มี gps นะครับ จากที่ดูแล้วนะครับ เขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองทำคลิปวิดีโอโดยการเชื่อมต่อวิดีโอเออขอเชื่อมต่อกล้องผ่านแอปพลิเคชันนะครับ โดยบันทึกจากหน้าจอของโทรศัพท์มือถือของผม แล้วก็เดี๋ยวลองอาอัพขึ้น YouTube เอาไว้ให้ดูด้วยนะครับ ในส่วนของการดาวน์โหลดแอปน่าจะเป็น คิว อาร์ code นะครับตรงนี้อ่าใช่ครับเป็น คิว อาร์ code นะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ก็จะเป็นเวอร์ชั่นซอฟต์แวร์ของตัว กล้องนะครับ แล้วก็ในส่วนของการรีเซ็ตตรงนี้เนี่ย เขาก็จะมีซ่อนในส่วนของตัวคำว่า format card ความจำเอาไว้นะครับ ตอนนี้ผมใส่ memory card เอาไว้แล้วนะครับ การใช้งานก็จะประมาณนี้ สายเส้นนี้ก็คือสายชาร์จนะครับ สายเส้นนี้ก็คือสายกล้องบันทึกด้านหลังนะครับ เดี๋ยวลองไปดูในส่วนของตัวกล้องจาก ท้ายรถสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะลงจากรถนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเดินสายเอาไว้ข้างในนะครับ ใส่ท่อหดเอาไว้หน่อยหนึ่งนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ กล้องบันทึกด้านหลัง โอเค ก็ หลังจากที่ทำการเปิด Wi-Fi แล้วนะครับ แล้วก็เปิดในส่วนของไมโครโฟนแล้วสัญลักษณ์ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ อ่าฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมลองดูว่า ถ้า จะทำการสั่ง อ่าเดี๋ยวไปดูที่การเดินทางอัจฉริยะนะครับ การควบคุมด้วยเสียง พอเปิดออกมาปุ๊บ อ่า เดี๋ยวผมลองสั่งดูนะครับ Take photo อ่าได้นะครับ ถ่ายภาพให้ผมแล้วนะครับ อ่า Front camera ผมอาจจะใช้คำสั่งผิดนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปดูรูปถ่ายที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่นะครับ อ่า take photo ภาพถ่าย อ๋อ ถ่ายให้ทั้งกล้องด้านหน้าและกล้องด้านหลังเลยนะครับ นี่นะครับ take photo โอเคครับ ก็ในส่วนของตัวคำสั่งภาษาอังกฤษก็เดี๋ยวค่อยเรียนรู้กันไปอีกทีหนึ่งจำได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ถึงกับจะต้องได้ใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับ โอเคครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดูสักหน่อยนึงนะครับ ว่าโอเคเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วเนี่ย มุมองศากล้องเป็นยังไงนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าของผมนะครับก็ขึ้นแบบนี้ก็จริง เขาก็จะกดลงต่ำเหมือนกัน แต่ว่าสามารถปรับเม็ดกล้องอ่าเอียงลงได้ประมาณ สอง ระดับนะครับ ส่วนตัวนี้ อ่ากลับมาเห็นไหมครับ สังเกตจากรถที่เขาวิ่งผ่านไปนะครับ มุมกล้องจะลดลง รถจอดตรงลักษณะมุมมุมก้มลงเลยนะครับ หน้าผมหน้ารถผมเชิดอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ เส้นกะระยะ แล้วก็มุมกล้องเขาจะมองลงต่ำทำให้เรามองเห็นสิ่งกีดขวางที่อยู่ใกล้กันชนเรานะครับ อ่าโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ